สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมสนเดอะสตอหนุ่มใต้สไตล์ลูกทุ่งอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการเลือกปลูกต้นไม้ใกล้บ้าน ปลูก1อย่างได้ประโยชน์2อย่างหรือมากกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ใกล้บ้านนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับผมท่านผู้ชมปลูกไว้นะครับ ก็อย่างเช่นต้นแรกต้นนี้นะครับ ก็เป็นต้นขนุนนะครับท่านผู้ชม ต้นขนุนเป็นพืชมงคลนะครับ ผมปลูกไว้หน้าบ้านกับหลังบ้านนะครับ ก็ สามารถนะครับ กิน มีผลให้กินได้ด้วยนะครับ ให้ทานได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผลกำลังงามเลยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นไม้มงคลนะครับ ก็ถือว่าเอาเคล็ดนะครับ เพราะว่าผมมาอยู่บ้านหลังนี้ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ ตั้งแต่ปลูกบ้านนะครับ ใกล้ๆกันก็มีต้นฝรั่งกิมจูครับ ตอนแรกก็ตั้งใจจะปลูกไว้ แค่เก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเดียวนะครับ กินใกล้ๆบ้านนะครับ ง่ายๆนะครับผม ทำไปทำมาปัจจุบันนะครับ มันได้กลายเป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็เนื่องจากว่า3ต้นนี้นะครับ ให้ ลูกที่หวานอร่อยมากครับผม ก็เลยปลูกไว้นะครับ ใกล้ๆตรงนี้ก็จะเป็นมะนาวโหครับ มะนาวโหผมเลือกปลูกผลไม้ที่มีหนามครับ มีหนามก็เนื่องจากเป็นความเชื่อครับ ไม่มีอะไรเข้ามากล้ำกลายในบริเวณบ้านนะครับหากมีเกี่ยวกับ ต้นไม้ที่มีหนามอยู่นะครับ มันจะได้ปกป้องเรานะครับผมก็ปลูกไว้เล่นๆต้นหนึ่งครับ ทำไปทำมาครับ เด็กๆก็ชอบกินลูกมันอีกครับ ก็เลยได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับผม ก็รอบๆบ้านก็จะเป็นมะขามครับ ก็ปลูกมะขามไว้ทั้งสองฝั่งของบ้านเลยครับท่านผู้ชม ตอนแรกที่ปลูกมะขามนะครับ ก็เพื่อให้มันช่วยจับยึดดินที่ถมนะครับ ตอนสร้างบ้านนะครับ ทำไปทำมาปัจจุบันก็มีรายได้จากยอดมะขามทุกอาทิตย์เลยนะครับท่านผู้ชม อาทิตย์ละ100-200นะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากกว่าหนึ่งอย่างเหมือนกันครับผม ก็นี่ผมก็เก็บนะครับทุกอาทิตย์ขายกิโลกรัมละ70 บาทนะครับ ก็ส่งให้แม่ค้าไปขายนะครับ กับแฟนก็ช่วยกันเก็บครับ อาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ก็มีรายได้ครับผม ส่วนหน้าบ้านนะครับ ตอนแรกก็ ปลูกแล้วไม่ได้มีต้นไม้นะครับ มันก็ หน้าร้อนมันก็มีอากาศร้อนครับ ผมก็เลยไป search หาข้อมูลใน YouTube ครับ เลือกต้นไม้ที่จะมาปลูกหน้าบ้านนะครับ ที่ใบมันดกๆหนาๆนะครับ ก็ไปได้เป็นชมพู่ทับทิมจันทร์มานะครับ ก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะปลูกแค่เอาร่มเงานะครับ ทำไปลำมาครับปัจจุบันนะครับ ให้ลูกผลผลิตที่ค่อนข้างดีเลยครับท่านผู้ชม ก็กลับกลายเป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับ และที่สำคัญเด็กๆก็ชอบทานมากด้วยนะครับ ก็ตอนแรกก็ปลูกไว้แค่2ต้นครับท่านผู้ชม ตอนนี้เมื่อมันให้ผลผลิตค่อนข้างดีครับ ผมก็ได้มีตอนกิ่งชำนะครับ ก็ไปปลูกไว้อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับ ท่านผู้ชมดูครับตอนนี้ลูกอาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าค่อนข้างงดงามนะท่านผู้ชม ก็เก็บที่มัน ขายอยู่เรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งของบ้านครับผมก็ได้ตอนจากต้นพันธุ์ที่ซื้อมาตอนแรกนะครับ ก็ไปปลูกเพิ่มไว้2ต้นนะครับ เป้าหมายก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับท่านผู้ชมเป้าหมายก็คือปลูกเพื่อเอาร่มเงานะครับผม ปลูกเพื่อเอาร่มเงานะครับให้ความร่มรื่นกับบ้านนะครับ ก็จะพยายามให้มันใกล้บ้านนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะครับเลือกปลูกต้นไม้ใกล้ๆบ้านนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ ไม่ได้ไว้ให้มันสูงมากนะครับคือพอกิ่งก้านมันแตกมาผมก็พยายามตัดครับ ให้มันอยู่ในระดับที่เราควบคุมได้ครับ ก็ถือว่าเป็น ผลประโยชน์2ทางอีกแล้วครับ การปลูกต้นชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าแฟนชอบมากเลยครับเด็กๆก็ชอบมากครับ เพราะว่า ได้มีของทานนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับเพราะชมพู่ทับทิมจันทร์ราคาก็ค่อนข้างแพงครับผม แล้วก็มีส่วนหนึ่งครับก็ได้เก็บไปขายครับก็เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะครับผม นะครับก็ส่วนหลังบ้านนะครับที่เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นฝรั่งไปนะครับ มีพื้นที่อีกนิดนึงนะครับผมก็ได้ปลูก ส้มจี๊ดนะครับใกล้บ้านก็มีส้มจี๊ดนะครับแล้วก็มี ฝรั่งที่ตอนมาจากต้นแม่พันธุ์นะครับก็มาปลูกเสริมไว้นะครับ ส้มจี๊ดก็ให้ลูกตลอดปีครับก็ถือว่ารสชาติอร่อยครับแทนมะนาวได้ครับมีกลิ่นหอมครับ ก็ปลูกส้มจี๊ดไว้ต้นหนึ่งนะครับก็คิดว่าจะตอนกิ่งเพิ่มแล้วก็จะปลูกเพิ่มอีกทีนึงครับผมท่านผู้ชม เพราะว่าเราก็ไม่ต้องซื้อมะนาวนะครับไม่ต้องซื้อส้มนะครับ ก็นอกจากที่สวนที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับในพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ก็มีหลังบ้านครับที่ผมได้ปลูกต้นไม้ไว้ค่อนข้างหลายอย่างครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นไม้ผลหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ผมเลือกปลูกเป็นไม้ผลเป็นหลักนะครับ ด้วยเหตุผลว่าเราสามารถทานได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตรงไหนนะครับ นี่ก็เป็นฝรั่งนะครับที่แบ่ง มาจากต้นพันธุ์เดิมนะครับ ก็อาจจะรกๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังมีกล้วยไข่ครับกล้วยไข่นี่ผมเพิ่งลงไปนะครับสักพักหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มให้ลูกแล้วนะครับก็ถือว่าลูกหรือว่าผลค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับกล้วยไข่นะครับ ก็ตรงนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ครับดินแม้จะเป็นดินลูกรังนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าดินเดิมมันก็โอเคครับส่วนนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทองก็ตอนนี้ก็กำลังให้เครืออย่างสวยงามครับท่านผู้ชม สวยงาม ก็ ส่วนหนึ่งนะครับก็ไว้ทานครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เหมือนเดิมครับขายครับเพราะว่าถ้าเหลือจากทานก็จะเอาไปขายครับ ก็เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งมีกล้วยไข่ออกลูกมาอีกหนึ่งเครือนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับท่านผู้ชม ที่สำคัญอยู่ใกล้บ้านครับดูแลง่ายครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผม ก็ผมจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับประมาณนี้นะครับ การเลือกปลูกต้นไม้ใกล้บ้านนะครับท่านผู้ชม พื้นที่บริเวณบ้านผมอาจจะมีไม่เยอะมากนะครับ แต่ผมก็พยายามจัดสรรนะครับในการเลือกปลูกต้นไม้นะครับเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้มากกว่า1อย่างครับท่านผู้ชม ก็อย่างที่ผมเอ่ยไว้ตั้งแต่ต้นคลิปครับ ตอนนี้ก็ลองปลูกเงาะอยู่อีกต้นนึงครับแต่ว่าเงาะตัวนี้เป็นเงาะจากการเพาะเมล็ดนะครับอาจจะเป็นลูกช้าหน่อยนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับโดยรวมนะครับการเลือกปลูกต้นไม้ของผมนะครับ ก็จะเน้นปลูกที่ให้ผลประโยชน์นะครับมากกว่า1อย่างนะครับ ให้ร่มเงาเป็นไม้มงคลเป็นไม้ทางไสยศาสตร์ ไม้ทุกอย่างที่ผมเลือกปลูกนะครับก็จะมีผลผลิตให้เราสามารถทานได้หรือเป็นรายได้ได้ทั้งหมดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจบกันไว้ก่อนนะครับ ก็สนใจก็ไปปลูกตามกันได้นะครับหรือมีแนวทางเป็นของตัวเองยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม